แน่ เอาเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องการประกาศตัวแปรกันนะครับ การประกาศตัวแปร ตอนนี้ครูก็ได้ทำ แบบฝึกหัดให้เราทำแล้วล่ะนะครับ เป็นแบบฝึกปฏิบัติการ อันที่3แล้วนะเชนช้างช้างช้าง มันตกนิดเดียวเอง นะ ตอนแรกก็สร้างโปรเจกต์ใช่ไหมครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนเนาะ สร้างโปรเจกต์ ทำยังไงไฟล์ new project ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อแอปพลิเคชันใช่ไหม ตั้งไปเลยนะ change money ช้าง money อะไรเราก็ตั้งไปนะ อันนี้สมมุติให้ดูนั่นเอง สร้างโปรเจกต์ แล้วก็ next ไปนะครับ อันนี้เลือกเวอร์ชันต่ำสุดที่เราจะให้มันรองรับเนาะ ก็ next ไปเลยก็ได้นะครับ เลือกเป็น blank activity นะครับ จากนั้นก็ next ไปเบาๆ ถึงขั้นตอนนี้ก็กด finish ไปเลยนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะ สมมุติว่าสร้างเป็นแล้วเนาะ ปั๊บ พอสร้างเสร็จนะไหนทำให้ทำอะไรต่อ ให้เปิดไฟล์ XML นะครับ เพื่อที่จะทำการออกแบบหน้าจอใช่ไหม แล้วก็สลับมาเปิด XML อยู่ตรงนี้ อยู่ตรง layout main activity activity main นะครับ เราก็จับลากเข้ามาเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นอันนี้เป็น plain text ก็ลากเข้ามาจึ๊กนะครับ ตัวนี้เป็น radio button นะครับ จับลากเข้ามานะครับ ลากเข้ามาจึ๊กจึ๊ดจึ๊ดลากเข้ามา3ตัว ทีนี้
มันคืออะไรครับครู radio button
ก็ไอตัวที่เราไอเป็นตัวคลิกไง
เลือก
คลิกเลือกเป็นการคลิกเลือกนะครับ plain text ก็คือเป็นใส่ข้อความใส่ไว้พิมพ์ไปรับค่า นะครับ ทีนี้ เวลาการตั้งค่า ID นี่ให้เรา double click นะครับ double click เบาๆ2ครั้งเห็นไหมคลิกขึ้นมา ตรง text นี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนข้อความใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนว่าอะไรก็ได้ convert to อะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ID นะ ค่า ID เอาไว้ใช้ตอนจับคู่นะครับ ตอนอ้างไปถึง attribute นะครับ อันนี้ครูก็ ครับตรงนี้จะตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ให้มันสื่อความหมายหน่อย เพื่อที่จะให้เราจำได้ง่าย โอเค แล้วก็คลิกออกมา มันก็จะเปลี่ยนให้เราเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรา กำหนดค่าไว้นะ อันนี้เป็นแบบ radio button นะครับ ตรงนี้ ปุ่มนี้ก็จับลากเข้ามานะครับ ตรงไหนเอ่ยปุ่มเนี่ยครับ button ตรงนี้เนาะ ก็จับลากเข้ามาปึ๊บ เวลาจะเปลี่ยนข้อความก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ID ก็เปลี่ยนนะครับ ID ก็เปลี่ยนตามแลบที่ครู ปุ่มนี้เราจะทำการคลิกแล้วก็ให้มันทำอะไรตามคำสั่งของเรานะครับ โอเค อันนี้คือเราออกแบบแล้วนะเห็นไหมครูก็จะบอกว่าดึงอะไรมาใส่อะไรแล้วก็ตั้งชื่อ ID แบบไหนนี่ครับตัวหน้าหนาด้านหน้านี่คือ ID ครับ มองเห็นไหม เนี่ยครับตัวหน้าหนานี่เป็น ID นะครับไอ้ตรงในวงเล็บนี่เป็นประเภทของมันเป็นประเภทของ widget นะครับ ด้านหลังเป็นข้อความนะ โอเคขั้นตอนต่อมาทำอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานะครับขั้นตอนต่อมาให้เปิดไฟล์ Java ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ Java ขึ้นมา ไฟล์ Java อยู่ตรงปั๊บตรง Java ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ ตอนแรกเนี่ย ตอนที่เรา import เนี่ยถ้าเป็น Android Studio เนี่ยมันจะ import ให้เองนะครับตอนที่เราพิมพ์ตัวนี้นะ อันนี้เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ กำหนดเป็นแบบ private ก็คือใช้เฉพาะคลาสนี้นะครับตรงอื่น คลาสอื่นห้ามใช้ด้วยนะครับแบบ private แล้วก็อันนี้เป็น attribute นะครับก็คือเป็นแบบ edit text นะเป็นจับคู่กับ edit text อันนี้เป็นชื่อตัวแปรนะครับชื่อตัวแปร ที่ชื่อว่า edt bt bts นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรไปให้ครบทุกอันนะครับมี edit text ใช่ไหมครับมี edit text มี radio button อยู่3ปุ่มใช่ไหม มี3อัน ตรงไหนนะ attribute คืออะไร จำไม่ได้อะ
เครื่องมือที่ใช้
<laughs> มันเป็น ไหน plain text ตรงนี้ใช่ครับ edit text คือ plain text ตรงนั้นแหละครับผม
แล้วตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะ ตั้งไว้ให้เราไปจับคู่ไงนะแล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ
แล้ว double ตรงอันนั้นนะครับ
double ตรงนี้เป็นรูปแบบ double คือเป็นตัวเลขที่มันมีค่าเยอะกว่า integer นะมันจะเก็บผลลัพธ์มันจะเก็บตัวเลขนะ เนี่ย double ครับเป็นเก็บเป็นแบบตัวเลข string นี้เก็บข้อความนะครับ string เก็บข้อความ ครับเก็บเป็นข้อความนะครูคอมเมนต์ให้ เก็บเป็นข้อความนะครับ string
ไม่จำกัดตัวอักษรใช่ไหมครับ
ไม่ครับ double นี้เป็นตัวเลขนะมันจะเยอะกว่า integer เราประกาศตัวแปรใช่ไหมครับประกาศตัวแปรเรียบร้อยปึ๊บปั๊บประกาศตัวแปรเสร็จแล้วนะครับ
เวลา
ส่วนนี้นะครับตรงส่วนเริ่มทำงานนะครับตรง on create ตรงนี้นะเป็นฟังก์ชันเริ่มต้นของมันเราก็ทำการจับคู่นะครับเห็นไหมเราก็เอา edit text ก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า edit text นี่ มาทำการจับคู่กับ edit text กับ plain text ตัวแรกใช่ไหมครับนี่โดยใช้ Method ที่ชื่อว่า find view by id นะครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ
แล้วมันจะทำให้เกิดอะไรครับครูครับ
มันจะทำให้มันรู้จักไง เวลาเรารับค่ามา มันก็จะเก็บไว้ในตัวแปรนี้นะ
แล้ว E E D T B T S นะครับ มันยังไม่ได้ใส่ค่าลงไปใช่ไหมก็เราก็เลยใช้
ยังครับยังไม่ได้ใส่ค่า
ID นี้ให้มันรู้จัก
ใช่ครับ ครับก็เลยใช้ตัวนี้ในการมารับค่ามันมารับค่า แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้นะครับ แล้วก็จับคู่ให้มันทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น US US USD ตัวนี้ USD ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็จับคู่ USD GBP U EUR อะไรเงี้ย แล้วก็ button นะครับ จับคู่กับ ครับนี่เป็นการจับคู่
โอ้
อันนี้เป็น radio button จับคู่
แปลว่า
อันนี้เป็นคำสั่งให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
เป็น
method เริ่มแรกของมันอ่ะ เวลาเราสร้างขึ้นมามันจะมีตัวนี้
มันจะมีมาให้นะครับ
มันจะมีมาให้ ไอ้ตัวนี้มันก็จะ ไม่มีใช่ไหมเนี่ยเราก็มาทำการจับคู่มันต่อท้ายจากตรงนี้แหละ นะครับ พอเราจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำอะไรต่อทีนี้มาดูทำอะไรต่อ เห็นไหมครับประกาศตัวแปรปึ๊บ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  ประกาศตัวแปรแล้ว เนี่ยเราผูกเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ย ก็จะมีอธิบายไว้นะครับ ว่าเราผูกเข้าไปกับ widget ตัวไหน จากนั้นมาทำการปุ่ม on click listener ก็คือเวลาเรากดปุ่มเนี่ยจะให้มันทำอะไรนะครับ
Click listener
เนี่ยเห็นไหม
แล้ว มันใช้มัน เรียกมันมาไงครับ
เนี่ยเวลาเราจะพิมพ์แล้วก็ สมมตินะ btn อะไรอย่างเงี้ยนะครับ btn convert ชื่อปุ่มใช่ไหมชื่อปุ่มจุด set ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็กด enter เบาๆหนึ่งครั้ง ใช่ไหม ฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นกดแรงๆมันจะเกิดอะไรขึ้น
อะไรนะ กดแรงๆมันก็จะไปแรงไง
อ๋อ
เครื่องครูมันแรง
แล้วตัวข้างในใส่อะไรครับ
New new ใช่ไหม new แล้วก็ ทำไมไม่ขึ้นเหมือนของครูอ่ะ view ปกติมันจะขึ้นนะ view เนี่ย view ตรงนี้ view on click listener มันก็จะปึ๊บออกมาให้แบบนี้เลยจึ๊กๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
เห็นไหม
ทำไมต้องเรียก view on click listener มันทำอะไรได้ครับ
นะ
View on click listener มันทำอะไรได้ครับ
มันจะดักไง มันจะดักอีเวนต์ ก็คือดัก
หลังคลิกเหรอ อ๋อเห็นหลังคลิก
เนี่ยเวลาคลิกนี่จะให้มันทำอะไรให้มันเห็นหลังจากที่มันคลิกใช่ไหมเนาะวิธีการพิมพ์รู้แล้วเนาะโอเคนะครับ
อ๋อเห็นหลัง เทพ
จำเรื่องฟังก์ชันได้ไหมตอนแรกเราเดี๋ยวครูขอคอมเมนต์นี้ไว้ก่อนนะ ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ไม่ใช่นะ ตอนแรกครูคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราสร้างปุ่มไว้ดักเหตุการณ์มัน เวลาเราจะกดปุ่มตัวนี้จะให้มันทำอะไร ให้มันทำอะไรก็ทำหลังจากวงเล็บพวกนี้เลยนะครับ อันนี้ครูคอมเมนต์ไว้ก่อนเดี๋ยวพูดทีหลัง จากนั้นเรามาสร้าง method อีกทีหนึ่งนะครับ ในภาษา C จะเรียกว่าฟังก์ชัน แต่ถ้าเป็น Java เรียกว่า method method ก็คือเป็นวิธีการวิธีการ เราก็ตั้งชื่อ method ว่า calculate money นะครับ ตั้งชื่อ อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ calculate money ให้มันทำอะไรนะครับ เราก็มาใช้เงื่อนไข if จำได้ไหมเงื่อนไข if นะครับ if นี่จะทำต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าตัวแรกเนี่ย RDB USD คืออะไร
ไอ้นี่
ID ตัวนี้ใช่ไหม radio button ตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า button ตัวนี้มันถูกคลิก มันถูกเช็ค ก็ให้มันเก็บค่า exchange เนี่ยเท่ากับตัวนี้เลย เราก็เปลี่ยนค่า สมมุติเรากรอก 100 เข้าไป แล้วเราไปคลิกตรงนี้ ค่านี้ก็จะเท่ากับ 100 คูณกับ 31 ใช่ไหม เก็บไว้ในตัวแปรนี้ ยังงงอยู่ เดี๋ยวไปดูหน่อยอ้อแอแอเนี่ยอ้อเนี่ย มันเก็บค่าไว้ เก็บค่า exchange ไว้นะครับ
แล้วรู้ไงว่ามันมีคูณมันไปหารเนี่ย
นี่มันจะมีสมการอยู่ข้างล่างนี่ไงสมการของเรา นี่สมการของเรา
อ๋อ
ตอนนี้เราทำเงื่อนไขไว้ก่อน เราทำเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่าเรา เช็คปุ่มตัวนี้นี่จะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับ
จะได้31
ถ้าเกิดว่าเช็คปุ่มนี้ จะเกิดอันนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเช็คอันนี้ จะเกิดค่านี้ขึ้นมานะครับ unit อันนี้เป็น string นะครับนักเรียน string ก็คือเป็นข้อความนี่แหละ string กับหมอลำไม่เหมือนกันนะเห็นไหม เราประกาศ string ไว้นะครับ string เป็นการเก็บข้อความ เราก็ใส่คำพูดไปให้กับ string นะว่าจะให้ string ร้องเพลงอะไรใช่ไหม อันนี้ string จะร้องเพลง USD นะครับเนี่ยเราก็ใส่ค่าเข้าไป เราก็ทำมาทั้ง3ปุ่มทั้ง3ปุ่มนะครับปึ๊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 บ เรียบร้อยทำเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ค่าคำตอบสุดท้ายนะครับคำตอบสุดท้ายที่เราประกาศตัวแปรไว้เป็นแบบ double ใช่ไหมครับนักเรียน แบบ double อยู่ไซนอนี่นะครับแบบ double นะครับ เป็นคำตอบที่เราจะนำมานำเสนอ เราจะนำมา โชว์เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขนี่มันยังโชว์ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็น string ก่อน string ก็คือเปลี่ยนเป็นข้อความก่อน มันถึงจะทำการโชว์ได้โดยใช้ method ที่ชื่อว่า parse double อะไรเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็ลองพิมพ์เข้าไป มันก็จะเปลี่ยนค่าจากตัวเลขให้เป็น string นะครับ ให้เป็นข้อความ นะครับ จากนั้นก็ get text นะครับอันนี้คือรับค่าจาก text จาก text ตัวนี้นะจาก text edt ก็คือ plain text ของเราใช่ไหมครับจากช่องอ่ะ
ดับเบิล ข้อมูล
method get text ก็คือรับค่าเข้ามา รับค่าเข้ามา to string ก็คือแปลง
ครูครับไม่ต้องรีบ
ให้เป็นข้อความ
ไม่ต้องรีบกลับบ้าน
ตรงนี้แปลงให้เป็นข้อความนะครับ
เพื่อนก็มี
อัดอยู่ครับ โอเคโอเค
บ๊ายบายครับ
ได้ที่ครับ
เอาครับ จากนั้นก็เอามาใส่กับ
งั้นหนูกลับก่อนนะครับ
ก็เอามาคูณกันกับตัวนี้เนาะเห็นไหมก็เอามาคูณ เอาค่าที่เรารับมาจาก plain text อ่ะ เอาค่าที่เรารับจากตรงนี้เนี่ยจาก plain text เนี่ย เอามาคูณกับค่าที่เราใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนี้เป็นอะไรนะอยู่ตอนแรก
USB ครับ
USD
USB
USB USD นะครับเนาะ รับค่าจากตรงนี้ มาคูณกับค่าตัวนี้ นะครับ เห็นไหมรับค่าจาก edit text เนี่ยที่เราทำการผูกไว้นะครับ มาคูณกับ exchange แล้วก็เอามาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า answer นะครับตัวสุดท้าย จากนั้นเราอยากให้มันโชว์ เราอยากให้มันโชว์
นี้นะครับ
เราอยากให้มันโชว์แบบ toast นะครับ แบบ toast เนี่ยเราก็ใส่ toast ขึ้นมา มันก็จะโชว์แบบ
โชว์แบบอันนี้โชว์แบบไหนครับโชว์แบบไหน
ขึ้นมาน้อยๆให้เราดูนะเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บอันนี้เป็นข้อความที่เราต้องการให้มันโชว์นะครูก็บอกว่าให้เอา answer นี่ เอาตัวเลขตรงนี้เนี่ยมาบวกกับ unit unit ก็คือเป็น string ใช่ไหมครับ มันก็จะโชว์ออกมาโอเคนะครับ จากนั้น
ครูครับ
ครับ
ระหว่าง length long กับ length short มันต่างกันไงครับ
Length long ก็คือไม่ตัด length short จะตัดข้อความส่วนที่เกินออกไปมันเป็นช่องยาวๆ
ต่างกันตรงที่
length short ก็คือตัดข้อความก็คือมันเขียนไม่ครบข้อความมันจะแสดงออกมาให้เต็มข้อความ
วะยังไงวะ
เกือบถูกเกือบถูก มันเป็นเรื่องของเวลาเฉย
โอ้ length
long ก็คือมันจะโชว์นานหน่อย
โดนโชว์นานขึ้น
หลายๆวินาทีใช่ ถ้าเป็น short คือปึ๊บขึ้นมาประมาณ 4-5 วิ
ครับแล้วครูครับแล้วผมถ้าผมอยากทำให้มัน อยู่นานๆนานๆนานๆวน loop อย่างเงี้ยทำไงครับ
มันมีวิธีเขียนอยู่ในหนังสือเล่มที่ครูให้ยืมมาอยู่กับไอ้เชื้อจีนนี่
อยู่กับฟอร์ด
นี่ไหมเอาไปไว้ผู้เดียว
มันมีอยู่
ฟอร์ดตั้งไว้
นะ
ผมก็มี
เอานะครับ ตอนนี้เรา
ก็เจอเรื่องนี้นะ
เขียน method เสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้
พอเราทำ method เสร็จเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงคลิก ก็บอกว่าถ้าเราคลิกนี่ให้มันวิ่งมาทำ method ที่ชื่อว่า calculate เห็นไหมครับ เวลาเราคลิกมันก็จะวิ่งมาใส่ตรงนี้ปุ๊บ นะครับ มันก็จะดึงคำสั่ง calculate มาคำสั่ง calculate ทำอะไรก็พวกนี้ มันก็จะดึงคำสั่งพวกนี้ขึ้นมา ตรงนี้แทน
แล้วครูครับมันมาได้ไงครับ
มันมาได้ไง มันมาจากตรงนี้ไง
อ๋อ calculate ที่อยู่นั่นบนอ๋อ
calculate เราสร้างขึ้นไว้นี่นะครับ เราสร้างว่าให้เราทำอะไรสมมติบอกให้ calculate คำนวณนะถ้าเกิดว่ากดปุ่มให้มันคำนวณเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษามนุษย์ ถ้ากดปุ่มตรงนี้ ให้มันคำนวณ
ให้มันคำนวณฟังก์ชันนี้
ใช่ให้มันทำฟังก์ชันนี้ เรียบร้อยนะเรามาลอง run ดู
มันจบแล้วเหรอครับ
จบแล้วเรื่องง่ายๆเรื่องง่ายๆไหน
อ๋อนี่เป็นลบออกแล้วครับ
ตรงนี้ไม่ลบออกเหรอไม่รู้ลบออกก็ได้มั้ง
ก็ได้มั้ง
<laughs> ครูก็มั่วๆไปครูไม่กล้าลบเดี๋ยวมันพังมา <laughs> เอาลองรันดูนะเฮ้ยมีใครลองลงอันนี้ยังนี่
ยังครับ
นี่ Genymotion เนี่ยมันจะเร็วกว่านะ
มัน smooth กว่าอะไรไหม
มันจะเร็วกว่า ครูก็
Genymotion
ถ้าลง Genymotion มันจะลง Virtual Box ด้วยเนี่ยมันจะลงตัวนี้ด้วย Virtual Box มันจะทำงานคู่กัน นี่นะครับมันก็จะโผล่ Genymotion ขึ้นมาให้ครูครูก็กด โอเคนะครับก็รอมันปึ๊บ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  โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วก็มาเปิดดู นี่เห็นไหม สมมติว่าเราใส่ค่าเข้าไป100นะครับแล้วเราเช็ค
แล้วพิมพ์โค้ดไม่ใช่อย่างนี้
ปึ๊บแล้วเรากด convert ชึบเห็นไหมมันจะโผล่ขึ้นมา แบบนี้นะ
มัน
เอาเดี๋ยวครูเอาใหม่สิ
มัน
เดี๋ยวนะ
เป็นระบบ
เอาใหม่สิครูเดี๋ยวทำไม
คือมันเป็น แปลงหน่วยให้เป็นบาทหรือแปลงหน่วยให้เป็น
แปลงหน่วยบาทให้เป็นค่านี้ให้เป็นค่า
เราเป็นเรื่องเอาเรื่องนี้ดีกว่า
ครูลอง convert หน่อยดิครู
ดอลลาร์
ลอง convert หน่อย
มันผิดเหรอ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ100 บาทเท่ากับตรงนี้เลยเหรอ
สงสัยมัน
ครู
USD นี่
เผื่อ
เดี๋ยว
คืออะไรครับ
ไปคูณใช่ไหมครับ
ไปดูก่อนดูสมการ
USD คือหน่วยอะไรครับ
ไม่ครู
ครูเผื่อไปคูณใช่ไหมครับมันต้องเป็นหารใช่ไหมครับ
ไม่ หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ
ต้อง ไปดูสมการ
งั้นต้องเอาไปหารนะครับครู
หนึ่งเหรียญมัน
USD คือเหรียญ
มันต้องหารเหรอ
ต้องหาครับ
ใช่
ต้องมาหาร
อาจารย์
เหรอ
อาจารย์
อ๋อ
ต้องเอามาหารนะครู
เอาลองดูลอง
จานเปลี่ยนสิจานเปลี่ยนสิ
หาร
เอาแล้ว double เหรอครู
double ก็เป็นเก็บข้อความตัวเลข
เก็บข้อความแบบตัวเลข
ใช่ครับ
ตัวเลขแบบตัวเลข
นี่ลองทำการดู
หมายถึงเขา
เปลี่ยนเรื่องได้วะ
คนเรื่องนี้คนไม่นอนแล้ว
ว่า ฮะ
เปลี่ยน
แล้ว
แปลงเงินเลขแล้วเปลี่ยน
เราไม่เขียนคำว่า double
ค่าเงินได้ป่ะ
double มันก็ไม่มันจะไม่เก็บข้อความตัวเลขก็แค่
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนหัวข้อของมา
เขียนโค้ดเฉยๆอ่ะมันไม่มีผลอะไรเลย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้
double ทำความหมาย
เอาเรื่องนี้นะ
<laughs> ง่ายเกิน
เรื่องนี้
แต่ว่าต้องความ
เอาลองดูนะ100เป็น US
ถ้าเกิดว่า
2 เหรียญ 3 เหรียญ
ข้อความปกติเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษครับ
ประมาณนี้
ใช่ไหมประมาณ3 ดอลลาร์ใช่ไหม
โอเคครับโอเคครับ
ปกติข้อความปกติเนี่ยแปลปกติก็ได้แต่ไอ้พวกความตัวมันต้องใช้ศัพท์
ถ้า GBP นะมันลืมอะไรวะ
GBP คือ
อะไรวะ
บาท
GBP คืออะไร
จากบาท
โอ้
แต่
เอาครูเดี๋ยวครูเดี๋ยว
มันใส่ได้สองอันเหรอครู
มันใส่ได้สองอัน
มันใส่ได้สองอันอ่ะเนี่ย
มันไม่ได้ error เป็นงานของพวกเราพวกเราต้องไปแก้
โอ้
ว้า
พวกเราต้องไปแก้ให้มัน
นี่คืองานใช่ไหมครับ
ไม่เป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
แล้วเราทำแล้ว
เอาอะไรล่ะไม่นะครู
เฮ้ย เอามาคูณกันเลยคุณอ่ะ
ก็นี่ไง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 
เอามาคูณกันเลยคุณอ่ะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
โอ้มันเอามาคูณมันเอามา
คืออะไรนะ
เฮ้ยมันคูณได้ไงไม่ได้เอามาคูณเนี่ยมันมีจุดอยู่
คูณกัน
น้องคือแม่แต่ว่า
มันมีจุดอยู่
แล้วถ้าจะเอาออกแล้วครู
มันมีทั้งคูณมีทั้ง
เอาดูนะ อัน
แล้วถ้าจะเอาออก
หาร
นี้มันจะเป็นค่าไหนหรอมันจะเป็นค่า
เอาแล้วครูแต่ครูจะรู้ไหมเนี่ยว่าทำ
เราติ๊กไปตั้ง3 อัน
ครูลองกด
ก็คือถ้าเป็นแปลเป็น USD มันจะเอาไปหาแล้วพอแปลงนี้มันก็เอาไปคูณแล้วอันนี้ก็ไปหา
ลองกดอีกรอบไหม
DP มันก็ได้ตัวนี้
มันใช่เหรอ
ไม่รู้สิครู
แต่เราติ๊กออก
ติ๊ก
แล้วข้ออื่น
มันติ๊กออกมาแล้วต้องไปเขียนโค้ดใส่
เอาติ๊กติ๊กไม่ได้ไหม
เอา
ติ๊กออกว่าอะไร
ครู
ที่บอกว่าเลย
ติ๊กออกไม่ได้โอ้ไม่ได้กดอย่างเดียวเลย
แม่งน่ะ
โอ้ย
ไปหาทางแก้มาไปหาทางแก้มา
โอ้โห
ไปหา
นะ
ทางแก้มา
ต้องไปต่อยอดโค้ดกูอีกแล้วใช่ไหมครับ
เอ้ยต้องมาต่อยอดลงครูอีก
ใครก็ได้ทำเป็นต้นฉบับหน่อยนะรอบนี้ขอนอน
เดี๋ยววัน
เดี๋ยวไอ้สมเด็จมันจะไปแก้เองนะ
กูไปทำบ้านมึงเลย เดี๋ยวกูทำบ้านมึงเองไม่กูนอน ตอนตั้งแคมป์ก่อน
เอานะหลักๆไปทำแบบนี้ก่อนนะ
ครับกลับบ้านกลับบ้านครับไป
เดี๋ยวครูจะ
บ้าเหรอวันนี้ทำบุ๊ก
อัปโหลดงานไว้ให้